ผมให้นโยบายเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องหลักอันดับแรกนะครับต้องร่วมมือกันนะครับแล้วก็ได้พูดแล้วว่าภายในเนี่ย ผมไม่ต้องการเห็นสิงห์ดำสิงห์แดงสิงห์ขาวสิงห์ทองสิงห์น้ำเงินทั้งนั้น ผมอยากเห็นสิงห์มหาดไทย คือร่วมมือใจเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาเพราะนั้นตรงนี้ก็ ขอให้เอาคนที่มีความสามารถและมีผลงานนะครับถ้ามีความสามารถมีผลงานสิ่งอะไรก็ทำงานได้ทั้งนั้นนะครับอันนี้ แล้วก็ได้สรุปไปแล้วว่าอยากจะเห็นภายในสามเดือนนี้ มีรูปธรรมให้เกิดเห็น จับต้องได้ ถ้าไม่งั้นจะขออนุญาต ก่อนถึงเดือนกันยายนผมจะขอปรับกำลังใหม่ เพื่อที่จะให้ได้คนที่เหมาะกับงาน แล้วสามารถที่จะตอบสนองการแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นข้าการทุกระดับถ้ารู้สึกว่าอยากเห็นอะไรดีขึ้นแล้วก็คิดว่าเป็นปัญหาให้มาบอก นะครับ ได้ทุกระดับเพราะฉะนั้นห้องผมประตูห้องผมเนี่ยเปิดตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นข้าการระดับไหน และได้ฝากไปนะครับเหมือนที่ผมเคยทำมาก็คือ ให้ปลัดกระทรวงรองปลัดกระทรวงผู้ตรวจราชการและอธิบดี รวมทั้งผู้ว่าทุกคนนะครับ อยากเห็นมหาดไทยภายใต้สามรัฐมนตรีนี้เป็นยังไงมาบอก อะไรที่รู้สึกอึดอัดติดใจอยากทำและไม่ได้ทำเพราะว่าอะไรก็ตามที่ที่มันทำให้เกิดการไร้ประสิทธิภาพให้มาบอก นะครับถ้ามาบอกแล้วกล้าทำผมจะให้ทำ นะครับทำได้ผมก็สนับสนุนต่อทำไม่ได้ก็ได้พิสูจน์กันก็ว่ากันไปตาม ศักยภาพที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นภายในกันยายนนี้เราจะได้เห็นแน่ว่าใครทำอะไรถูกต้องเหมาะสมกับงานที่ตรงไหนอย่างไรครับ
นโยบายปราบยาเสพติดไหมครับจะมีจะเข้มข้นเหมือนในอดีตอย่างเช่นยุคเออพรรคเพื่อไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ขอพรรคไทย
เอ่อเข้มข้นเหมือนเดิมหรือไม่ไม่รู้แต่ว่ายาเสพติดเนี่ย วันนี้ต้องทำให้ประชาชนเขารู้สึกได้ว่ามันไม่เป็นปัญหาที่คุกคามเขา เพราะวันนี้มันคุกคามไปทุก ชุมชนทุกหมู่บ้าน
ท่านย้ำเรื่องยาเสพติดหลายครั้งนะคะอยากทราบว่าจะจะมีการเป็นระยะเวลา timing ไหมคะว่าเท่าไหร่ถึงจะเห็นผล
เออผมไม่อยากให้ การกำหนด timing เนี่ยมาเป็นข้อจำกัดในการทำงานนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดผมได้พูดกับข้าราชการนะครับในการดูข้าราชการก็คือ ถ้าถามประชาชนแล้วเขารู้สึกว่ามันสบายใจแล้วนั่นแหละคือคุณทำสำเร็จแต่ถ้าคุณจะเอาตัวเลขมาเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ว่าเข้าไปในหมู่บ้านทุกคนก็ยังก็วันนี้มันวัดได้ชัดเจนนะเรื่องยาเสพติดเนี่ยพอเดินไปพบปั๊บประชาชนเขาบอก
ท่านประกาศได้ใช่ไหมคะว่าณเวลานี้เนี่ยท่านไปบำรุง ให้ให้ชาวบ้านในชุมชนได้ส บายใจได้แล้วว่าจะไม่มียาเสพติดหรือว่าน้อยลง
ผมจะทำอย่างเต็มที่ รวดเร็วและเด็ดขาด ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้มันหมดไปจากสิ่งที่เคยเป็น
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ